แหมแหมแหมเมื่อวานเจองานหยาบไปเลยนะครับกราบขออภัยด้วยนะ โอ้โหทั้งแมนซิตี้อินเตอร์ โดนตบหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟูมิเนเซ่ตบทางด้านของอินเตอร์มิลานหรือจะเป็นทางด้านของอัลฮิลาลจากลีกซาอุนะครับตบแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกได้คำเดียวครับผ้าปากคว่ำชิบหายวายวอดเลยนะครับกราบขออภัยด้วยเดี๋ยววันนี้ขอมาแก้ตัวและจัดให้ใหม่และกันนะครับสำหรับ 3 คู่วันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของเรอัลมาดริดนะครับพบกับทางด้านของยูเวนตุสสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของชื่อชั้นศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับก็มีชื่อเสียงด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในด้านของตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับที่มีคุณภาพนักเตะที่ค่อนข้างเหนือกว่านะครับกับกำแพงที่เปิดมาในวันนี้ ผมมองว่าก็สมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนะครับนะและในเรื่องของกระแสภายในก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยแหละนะครับที่มีกระแสภายในค่อนข้างดีกว่า บวกกับผลงานณปัจจุบันนะครับฟอร์มโดยภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรอัลมาดริดก็ดูดีกว่าทางด้านของยูเวนตุสพอสมควรนะครับยูเวนตุสเนี่ยนะครับนะบอกได้คำเดียวว่า ในช่วง 3 4 5 ฤดูกาลที่ผ่านมานี้นะครับยังหาฟอร์มเก่งได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะศูนย์หน้ายังไว้ใจในเรื่องของการทำประตูเนี่ยนะครับค่อนข้างยากนะครับถ้าเทียบกับเรอัลมาดริดและดูจากกระแสแล้ววันนี้ขอเทใจไปทางด้านของเรอัลมาดริดดีกว่าครับผมมองว่ายังไง 1 ประตูมีแน่นอนครับนะจัดไปที่เรอัลมาดริดครับส่วนคู่ที่2นะครับดอร์ทมุนด์นะครับพบกับทางด้านของมอนเทเร่สำหรับคู่นี้ครับผมขอแนะนำให้มองไปที่มอนเทเร่ในกำแพง1ช่วงตัวนะครับผมมองว่าวันนี้ถ้ามอนเทเร่จะแพ้นะครับน่าจะแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยถึงแม้ว่าชื่อชั้นศักยภาพทีมอาจจะมีชื่อเสียงมากกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของแท็กติกเนี่ยผมมองว่าในด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เองดอร์ทมุนด์ก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างแย่นะครับเมื่อเทียบกับฤดูกาล 2-3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ2-3ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเนี่ยผมมองว่าฤดูกาลที่จบไปเนี่ยนะครับทำได้แย่มากกว่านะครับและทางด้านของมอนเทเร่เองนะครับบอกได้คำเดียวว่าก็มีเกมรุกที่โดดเด่นและมีเกมรับที่ค่อนข้างดีด้วยผมมองว่าวันนี้ถ้าจะแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับน่าจะแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ยันเสมอใน 90 นาที หรือเอาชนะก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มมอนเทเร่ไม่ผิดหวังครับในกำแพง1ช่วงตัวจัดไปส่วนคู่ที่3นะครับคู PS นะครับพบกับกินิสตันเฮลซิงกิสำหรับคู่นี้ครับบอกได้คำเดียวว่าไปสูงปี๊ดดีกว่าครับรับรองว่า3ลูกมีแน่นอนกระแสสูงวันนี้น่าสนใจมากบวกกับทั้ง2ทีมก็เน้นเกมรุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับโอกาสที่จะเปิดแลกกันใน 90 นาทีเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงความจริงเนี่ยผมชอบอยู่2หน้านะครับชอบหน้าคู PS และก็ชอบในเรื่องของสูงแต่ถ้าต้องให้เลือกผมชอบสูงมากกว่านะครับนะเพราะลีกนี้นะครับก็ทำประตูกันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับยิ่งมา เป็นทางด้านของคู PS เจอกับกินิตันเฮลซิงกิเนี่ยนะครับนะรับรองว่ายังไงก็สูงปี๊ดอย่างแน่นอนสถิติเฮดที่เคยเจอกันมานะครับคู่นี้ก็ทำประตูกันถล่มทลายด้วยนะครับนะการันตีได้เลยว่า3ลูกมีแน่นอนนะครับจัดไปที่สูงเต็มเวลาได้เลยครับและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบตามมานะครับส่วนใครอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ก็ตามมาเจอกันได้ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ